มาซื้อไก่ดูบอนสีเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยสูตร 16 16ก็สูตรเสมอนี่นะบอนต้นเดียวกันนะอันนี้ใส่ปุ๋ยนะ ยายพินจะไปซื้อมามั่งใส่มั่งแล้วเนี่ย และอันนี้ที่ไม่ได้ใส่สีไม่ใช่ว่าไม่ได้ใส่สี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยบอนต้นเดียวกันนะ เพราะยายพินก็เอามาไปปลูกอยู่อันเนี้ยแต่ว่า มันหมดไปแล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ ยายพินจะไปซื้อมั่ง ฝากเขาซื้อมาแล้วปุ๋ยอะ เพื่อนดูนะยายพินมาซื้อของซื้อที่ไหนก็ช่างเจอบอนต้องแวะแล้วยายพินมาเอาไปกระถางนึงแล้ววันเนี้ย งามมากเลยนะ แกไม่ต้องมองหรอกไม่ขโมยของแกหรอก สียังเลือดเลยเพื่อนๆดูนะ ปุ๋ยสูตร16 16 16 16เนาะที่กุหลาบซื้อไปให้พี่พินนะเนาะ โอ้สวยจริงๆเลยนะ
เอาพี่พินใส่แล้วโอเคป่ะล่ะ
ยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> ไม่มีบอนใหญ่ใส่ปุ๋ยที่แต่บอนเล็กเลยไม่ได้ใส่ซื้อมาแล้วปุ๋ยอะกว่าก็ซื้อแล้วยังไม่ได้ใส่ โอ้สีมันสวยจริงๆเลยแล้วอันที่ไม่ใส่ปุ๋ยคนละสีคนละทางกันเลยเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวพินมารอไก่ ไก่ย่างไม้ละ10 บาท เดี๋ยวไปส่งก็ได้เนาะหรือเรียกพี่พินก็ได้เย็นๆเดี๋ยวพี่พินออกมาเอา ถูกใจบอนที่เราไอ้ใส่ปุ๋ยอะ ไปแกงบอนกินก่อน นั่นแหละ รอมะพร้าวยายพิษด้วยจะไปแกงบอนกิน เป็นหนูชอบกิน เดี๋ยวแล้วกลัวจะขายไม่ได้ลูกค้ามากันเป็นแถวเลย มารอซื้อไก่
ใส่น้ำหวาน
มา เอา
เอาไปมาเอาตัวไหนดูน้องอ่ะดูดิ
เดี๋ยวพี่เลือกตัวเล็กๆให้อีก
ย่าง
เนาะ
แต่ที่น่ากินนั่นอ่ะก็ปิ้งเถอะ เราปิ้งตลาดนี่ที่ผายปิ้งไม่ล้าง
เฮ้ยในเตามีกี่ตัวล่ะ
ปิ้งไม่ล้างเนี่ย
ฮะปลาดุกยังไม่หมด แห้งๆเหลืองๆเอามาแห้งๆอันไหนก็ได้แห้งๆเนี่ย
มันมีเขาสั่งไว้สองตัว ไปดูเรื่องไหน
แห้งป่ะวันนี้แห้งๆเหลืองๆก็พี่พินเอาเหลืองๆอ่ะไหนก็ได้ดิบ
ตอนนี้เหมือนเออ
เดี๋ยวนี้ดีกว่ามันแห้งมั้ง
ใช่
เล็กไม่เป็นไร
จ้ะ
มันก็แห้งมันก็เหนียว
แล้วแต่อารมณ์ก็ไม่ดีแล้วไงเนาะ
ไอ้น่ะเดี๋ยวเขาให้แบนบอลมันจะรีบรับ
ใช่อันไหนนะ
ได้และไก่ปลาดุก แต่คืนนี้ถ้าหายไปไม่ต้องโทษหนูนะ เนี่ย <laughs> สวย ตอนแรกมันไม่สวยพอใส่ปุ๋ยแล้วมันสวยจังเลย โอ้ บอน ร่อน
พี่หญิงตัว ก็แป๊บตัวดีกว่า
ได้ละไปกลับบ้านแล้วเนาะได้ครบแล้ว
แล้วจะไปกันพี่แกง